สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเต้ยมาทำอะไรคะ
ครับวันนี้หมอมีเคสเก็บไข่พอดีฮะก็เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูเหมือนกันครับว่าแบบเก็บไข่เนี่ยมันเก็บยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับหมอก็จะพามาดูบรรยากาศในการเก็บไข่กันนะครับ เมื่อคนไข้เข้ามาในห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณหมอดมยานะครับก็จะให้ยานอนหลับเข้าทางหลอดเลือดนะครับ พอเราหลับไปปุ๊บนะฮะหมอก็จะเริ่มเก็บไข่นะครับ ดูดเขาออกมาทีละใบทีละใบนะครับ ดูดออกมาทุกใบนะครับ ฟองไข่ที่ได้เนี่ยก็จะอยู่ในน้ำที่เราดูดออกมาในทิ้วใสๆนี้นะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะต้องควบคุมอุณหภูมิเขานะ่ะให้พอๆกับตอนที่อยู่ในร่างกายนะครับ ซึ่งก็คือ 37 องศานะครับ พอไข่เขาค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหวต่อแสง อุณหภูมิความเป็นกรดด่างต่างๆ ค่อนข้างมากนะครับ คุณพยาบาลเนี่ยก็จะนำน้ำที่ได้นะครับ ส่งต่อไปให้นักเลี้ยงตัวอ่อนผ่านช่องทางเล็กๆนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนักวิทย์ของเราหรือนักเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยก็จะทำการหาไข่นะครับ หลังจากเก็บไข่เสร็จไม่นานนะคะเราก็จะรู้ได้เลยนะฮะว่าได้ไข่ทั้งหมดกี่ใบนะครับ โดยทั่วไปใช้เวลาไม่นานนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พักฟื้นอีกประมาณ 2 ชั่วโมงก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ ครับสำหรับคนที่สนใจรักษาภาวะมีบุตรยากด้วยกระบวนการอิ๊กซี่กับหมอนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หมอยินดีให้คำปรึกษาครับ แล้วเจอกันนะครับผม